คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ IVIP9 Egypt Book of Mystery หรือเรียกสั้นๆว่าพี่เสกนั่นเอง โอ้โอ 29,000เลยเหรอ 4 4 16 4,500 ได้4ไม้ 4ไม้ก็เกินพอ ค่ายไหนก็เล่นได้ครับแต่ก็ต้องกลับมา PG เหมือนเดิม ตื่นมาก็ต้องเจอ PG แล้ว จัดไปได้พี่เสกโชว์ความโหดไปให้เด็กมันดูนั่นแหละแบบนั้นแหละที่ชอบอ่ะ โชว์เชะเชะเชะ ปะดับปั๊บปั๊บปั๊บอนูบิส 36,000 มาดิครับผม มาดิครับผม มาดิครับผมพี่เสกแม่งโหดจัดเลย รอบสุดท้ายว่าว ดอกเดียว เสียวทั้งคืนบอกเลย ไม้เดียวแตกแยกเลิกแต่เดี๋ยวแถมให้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวหาว่าคลิปสั้นจังเลยครับ มีอยู่ 1,500 พอดีละปลายมันจัดไป สุ่มด้วย คลิปมันจะได้นานขึ้นเป็นไงล่ะ โหหนักจริงดอกเมื่อกี้ น่าใส่ไม้ละ 300,000 เสียดาย ตังค์ไม่พอ 15 คูณ 10 โชว์ไปอีกความโหดอะ คูณ 5 ก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าโหดเกิน ไปครับ ขอบวกอีกสัก10,000เป็น 60,000 คิวอ่ะน้อยไปหน่อย 13 ไม่ลง Y โอ้โหทำไมมันแจ่มขนาดนี้ K1 รออะไร K1 รออะไรแต่ขอคิว กางเขน กางเขนลงผิดช่องผิดช่อง เฮ้ย Y สวย คิวไม่ได้ว่ะ10ไม่ต่อ มาครับ513อีก9รอบคูณ10เฮ้ย3ตัวเหมือนกันนี่ฮาเลยนะ10 JK คนละเรื่องเลย Y กากไปหน่อยครับ K1 เป็นไปได้ไหมช่องเดียว A1 J2 ตะขอด้วยไม่ได้สักตัวพอ จบแยกย้ายตามนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บุยบุย